เพื่อนคนไทยจะมาหา แวะมาหาเอาขวดโหลมาให้ยาย เขาบอกว่ามาแป๊บเดียวตอนแรกนึกว่าเขาจะมานานจะได้ทำกับข้าวกิน เขามีร้านอาหารแล้วก็ขวดโหลที่เขาซื้อพวกผักพวกอะไรเงี้ย โหลใหญ่ๆอ่ะเขาเห็นยายดองผลไม้เขาก็เลยถามว่าเอาไหม ยายก็เลยว่าบอกว่าเอาเขาจะแวะเอามาให้ ตอนแรกนึกว่าเขาจะมาอยู่นานจะได้ทำอะไรกินทำกับข้าวกินแต่เขาบอกว่าแวะมาอย่างเดียวเขาเอากับข้าวมาส่งมั้งก็เลยแวะเอามาให้ยาย ไม่มีอะไรฝากก็เลยว่าจะเอาแจวบองเพิ่งเอาออกมา เดี๋ยวจะตักแจวบองแบ่งไปกินหน่อย นี่ยายเหลืออีก3 เดือนนิดๆแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง3 เดือนนิดๆอุ้ยมันแตกแล้วเนี่ย โอ้มันแตก เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อน เดี๋ยวอันนี้ไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ให้เอาไปด้วยนี่ แกงเขียวหวาน โอ้ยเดี๋ยวหาถุงใส่ก่อนมันแตกเพื่อน เพื่อนจะมาหาตอน 11 โมงก็เลยรดน้ำผักรอดีกว่า ร้อนร้อน
Was geliefert hier in der Gegend?
Hier
Photovoltaikanlage hier. Ah, das ist Volkswagen. Die Garage. Das Balkonkraftwerk. Ja, auf 2000 Watt. Aber 800 Watt man ja bloß einspeisen.
Ja, hier, Lavendel wollen die. Die haben den ganzen Rückstoff Lavendel.
Ja, aber der ist um. Der wächst.
โอ้ยเปิดกล้องทิ้งไว้ เปิดกล้องทิ้งไว้ ลืม
อ้วนตะปุตะปุ
เอาแล้วเอาแต่หน้า หน้าเหมือน โอ้แต่สวยกว่ายายอีก
สีเสื้อตัดกันมาก
เออ เออ ไปเข้าสวน
ลาเวนเดอร์สวยนะ
เอารูปหน่อย หน่อยหนึ่งสอง
โอ้ยอ้วน
สวยสวยสวย
อ้วน
โอ้สวยเว้ย ชี้
มาดูสวนค่ะ มาดูสวนยายตา
โอ้ดูสวนได้ถ่ายปะคลิปนี่มันเดินไหมโอ้มันเดิน
ติดแค่ลูกเดียว
อะไร
เนี่ย ต้นประมาณนี้ติดแค่ลูกเดียว
<laughs> เพิ่งจะปลูกอะ เพิ่งจะปลูกอะ นี่ คุยกันไปคุยกันมาเพลิน <laughs> เพื่อน บ่ายโมงกว่าแล้วยายทำกับข้าวให้แฟนยายกินแล้วนี่ยายกินแค่นี้พอตอนแรกว่าจะทำกับข้าวกินไม่ทำแล้วเดี๋ยวตอนเย็นยาย จะย่างไก่กินเนาะกินแค่นี้พอ
Und überwiegend sagt, da kommen viele mit Thai-Frauen.
Ja.
Die sagen, oh, die sprechen Thai.
กลับแล้ว
Oh,
ข้างบ้านมา ซื้อไข่
er hätte sich auch geweigert, also hätte er nicht studieren können.
โอ้ย คุยอีกแล้วยายว่าจะทำ กับข้าวว่าจะย่างกินข้างนอกไปเก็บมะเขือเทศมาเมื่อกี้
Das ist alles eine Erpressung gewesen. Ne? Ja.
เสร็จแล้วจ้า นี่ ไปทีนี้เดี๋ยวยายจะไป จุดไฟ อันนี้สามชั้นที่ยายกิน <laughs> หมูกระทะ ทั้งหมูกระทะทั้งแจ่วฮ้อน เอ้ย ไม่ใช่ สุกี้ อันนี้น่องไก่นะคะ 6 โมงแล้วนี่ น่าอร่อยไหม แฟนยายบอก ย่างมันช้า ไม่เหมือนนาบเอาในกระทะ ยายก็บอกว่าย่างมันอร่อยกว่า อะไรเงี้ย เลยบอกให้เขาไปกินก่อน กินไปเล่นๆ ไป ย่างไปเล่นๆ นะ แฟนยายไม่เล่นๆ นะ กินแล้วกินเลย กินพรวดพราดพรืด บอกเออ ไปกินก่อน บอกเขา บอกแล้วเธอล่ะ บอกเดี๋ยวกินตามไปเรื่อยๆ กินทีหลัง หอมหอม กว่าจะเสร็จ <laughs> กว่าจะย่างเสร็จพี่หมื่นกินอิ่มแล้ว อิ่ม
อิ่ม อิ่ม
อุ่นอร่อย
อร่อยมากๆ
โอเค อร่อยมากๆ Zufrieden ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้แบบอะไรเลยนะ มัวแต่ย่าง บอกโอ้ย ฉันว่าจะถ่ายคลิปให้แฟนๆ เพื่อนๆ ฉันดูหน่อย เขาบอกทำไมไม่บอก <laughs> แบบกินแบบธรรมชาติ ไม่มีอะไรจัดฉากเลยนะ บอกโอ้ จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ฉันดูหน่อย เอ้า ทำไมมาบอกอิ่มแล้ว <laughs> เออ ยายก็กินมาตอน <laughs> กินมาตอนกลางวัน กินมาตอนกลางวันอิ่มแล้ว กินปลาร้าให้หมด พอดีปลาร้าที่ยายผัดวันนั้นมันจะหมดกับไข่ต้มสองอัน แต่ว่านี่ดูดิ ไปเชิญข้างบ้าน ชวนข้างบ้านกินเมื่อกี้ก็เขาแรกกลัวไม่อิ่มเนาะ เออ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้อุ่นกิน น้ำจิ้มไก่ มายายขอกินข้าวก่อนเด้อ ไม่ได้ชิมให้ดูแล้ว อร่อยอยู่แล้วแหละ